สวัสดีครับ สวัสดีครับ เมื่อวันก่อนนะ รีวิวคร่าวๆกับไอ้ตัวตะไบไปแล้วนะฮะ ส่วนหนึ่งแต่คือว่า เอ่อ เฮียจะมาทำให้ดูเลยว่าเป็นยังไงนะครับผม นะอันนี้ก็อันเนี้ยเห็นไหมนะฮะอ่ะตะไบเนี้ยมันเป็น sample ขอบคุณทางซีออนพาโมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะวันนั้นนะทำให้ดูแต่คือวันนี้จะทำให้ดูแบบละเอียดนิดนึงนะครับผมนะฮะนี่หน้าตามันเป็นแบบนี้นะครับ ฝั่งหนึ่งจะเป็นเรียบๆอย่างนี้เลย ฝั่งหนึ่งจะเป็นสากๆหน่อยนะครับ ซึ่งนะฮะวันนั้นเนี่ยทำให้ดูแต่คือว่าเฮียตัดในส่วนที่มันเป็นแบบเห็นไหมเห็นรอยปะนะเห็นรอยปะนะฮะวิธีการทำเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตะไบเนี่ยมันมีเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นตะไบเป็นกระดาษทรายหลายๆเบอร์ แต่คือว่าเฮียเอามาให้ดูก่อนละกันว่าไอ้ตัวเนี้ยมันทำงานง่ายแค่ไหนนะครับ ถ้าเกิดบางคนน่ะจะตัดออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมนะฮะเนี่ยตัดออกมาเห็นเป็นตออย่างเงี้ยเฮียทำให้ดูแบบหยาบๆเลยนะครับผมขัดแบบนี้นะฮะวันนั้นน่ะนี่อย่างนี้เลยนะครับผมนี่ขัดให้ดูแบบนี้เลยคือจริงๆแล้วอันนี้เป็นวิธีการที่ไม่ได้ถูกต้องนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเราตัดออกมาจากแผงเนี่ยเราก็มาใช้อาร์ตไนท์ก่อนหรือตะไบตัดแต่งก่อนแล้วก็มาตะไบทีหลังนะฮะเฮียทำให้ดูข้าวเฮียใช้ด้านหยาบก่อนนะครับผมนี่เห็นไหมตะไบให้เห็นจากชิ้นงานสำเร็จเลยนะฮะนี่แบบนี้นี่เห็นไหมมันก็เรียบและเฮียก็ใช้อีกด้านหนึ่งนะฮะมันจะมีสองด้านนะอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นด้านแบบละเอียดกว่านะฮะมันก็จะเห็นเป็นแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมนี่เสร็จแล้วมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยใช้มือลูบๆเอานะฮะแล้วก็แต่งไปเรื่อยแบบนี้ง่ายๆซึ่งจริงๆมันจะต้องแยกออกมานะครับผมเนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็นปุ่มใหญ่ๆเลยนะเดี๋ยวใช้ด้านด้านหยาบก่อนปุ๊บแล้วก็ด้านละเอียดแต่ง ประมาณนี้นะฮะ เนี่ย มันก็จะเรียบแล้วแต่คือว่าเฮียใช้ไอ้ตัว บางคนก็อาจจะใช้ ฟองน้ำหรือว่าอันนี้มันจะเป็น ลอยๆนิดนึงครับผมถู เนี่ยขัดไป คือเขาเรียกว่าอะไรแต่งผิวอะแต่งผิวมัน นะฮะเนี่ย เพราะว่ามันจะเกิดรอยของตะไบไปนิดนึงนะฮะแต่ก็คือใช้ไอ้พวกเนี้ยแต่งผิวขัดผิว ขัดไป แบบนี้ ขัดไปเรื่อยๆนะฮะ ให้มันเกลี่ยกันนะฮะ ประมาณนี้นะฮะอ่ะเฮียก็จะขอนั่งถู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 ขัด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 ไปนี่ครับก็ โอเคในระดับหนึ่งนะจากถ้าเกิดเป็นแบบขาวๆขุยๆแบบนี้เห็นไหม นะฮะขาวๆขุยๆแบบนี้ก็แต่งแต่จริงๆแล้วเฮียมาแนะนำเพราะว่าไอ้ตัว ตะไบอันเนี้ยมันใช้ได้หลากหลายประเภทซึ่งเราจะมา ตัด แต่งไอ้พวกก้านใหญ่ๆหรือว่ารอยแผลใหญ่ถ้าเล็กเราก็ใช้อาร์ตไนท์แล้วก็ใช้ตะไบหรือว่าใช้ กระดาษทรายก็ได้แต่อันเนี้ยถ้าเกิดแบบว่าเป็นชิ้นใหญ่ๆเป็นก้านใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราก็ใช้ด้านหยาบก่อนแล้วก็ใช้ด้านละเอียดแล้วก็กระดาษทรายอ่อนๆนุ่มๆเงี้ยแต่งก็ได้นะครับผมมันก็จะประมาณนี้แหละมันก็จะเห็นเป็นรอยน้อยที่สุดนะน้อยที่สุดประมาณนี้เฮียก็มาแนะนำนิดๆหน่อยๆนะฮะสำหรับการรีวิวไอ้เจ้าตะไบ GodHand ถามว่าดีไหม ในมุมของผมอะผมถือว่าจับถนัดดีส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองเนี่ยเราไปใช้กับงาน Modify ได้เยอะเลยนะครับไม่ว่าจะตัดออกจากเกตแล้วก็แต่งด้วยอันเนี้ย ส่วนหนึ่งนะครับผม ที่มันเป็นตอใหญ่ๆเงี้ยส่วนที่สองเนี่ยงานทำพวกเอ่อสีงานตะไบ ชิ้นใหญ่ๆงาน Modify งานอะไรเงี้ยก็ถือว่า ใช้งานได้เพราะว่า แถบที่มันจะขูดออกมาเนี่ยขูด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 แบบเนี้ยมันเรียบดีแล้วมันเข้าสันได้โอเคเลยนะฮะสำหรับคนที่ทำพวกงานเรซินพวกอะไรเงี้ยตะไบ GodHand ก็ถือว่าใช้ได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันมันมันคมนะแล้วก็มันเหลี่ยมดีเวลาเข้าซอกเข้าเหลี่ยมเข้าอะไรเนี่ยมันก็จะทำให้ช่วยทำให้โมเนี่ยมีความเหลี่ยมคมมากขึ้นนะแล้วก็ตัดแต่งตั้งแต่งานธรรมดาจนถึงงาน Modify ก็ก็โอเคนะเฮียก็ถือว่าใช้ได้มีติดไว้ก็ ก็ประมาณหนึ่งเลยนะฮะเนี่ยแต่ง หัวเนี่ยเห็นไหมจะขาวๆเงี้ยนะฮะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยแล้วก็ด้าน ละเอียดขัด พอขัดเสร็จปุ๊บมันก็จะมีรอยนิดนึงเราก็ใช้พวกนี้ขัด ลูบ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  นะฮะ แล้วก็ใช้ด้านที่เป็นอันเนี้ยขัดให้มันเป็นผิว มัน เงาเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็เช็ดออกอีกทีหนึ่งนะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม เนี่ยแล้วก็ใช้เลือกไล่เบอร์ไล่ใบหรือกระดาษทรายอันสุดๆหรือก็ใช้ฟองน้ำของไดโซเนี่ยมาช่วยปาดอีกทีหนึ่งอันนั้นน่ะมันจะทำให้พื้นผิวอ่ะมันจะมีเพราะก่อนหน้านี้เคยมีฟองน้ำไอ้ของสายลุงอะไรอันนั้นก็ใช้ดีก็คือใช้ไอ้ไอ้ตะไบเนี่ยก่อนแล้วก็ใช้สายลุงอันนั้นอีกทีก็ได้นะครับผมโอเคเอามาให้ดูประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวบ่ายๆเฮียทำอะไรค่อยมาเอามาให้ดูอีกทีหนึ่งนี่ขอบคุณพีออนพาโมที่ส่งมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมจากคราวที่แล้ววันนี้ก็มารีวิวให้ละเอียดนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเฮียจะทำ cel shading แล้วก็ทำแต้ม weathering กับตัว พู่กันเนี่ยเอามาให้ดูอีกทีอันนี้น่าจะได้ทำ เป็นโปรเจกต์อีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็มาให้ดูประมาณนี้นะจ๊ะประมาณนี้นะจ๊ะ นะฮะสำหรับการแต่งด้วย ตะไบนะครับผมนะฮะผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะฮะมันอาจจะไม่เหมาะกับงานไปทั้งหมดนะครับผมแต่มันเลือกใช้ได้เพราะว่ามันเหลี่ยมมันคมดีนะฮะโอเคเดี๋ยวบ่ายๆมีอะไรมาว่ากันอีกทีแล้วกันครับผมไป
A few moments later.
เออก็เมื่อเมื่อคืนเมื่อคืนนี้นั่งดูยูนิคอนอีกนะก็ อินไปอีกแต่คือว่าดูได้แบบ ตอนคืนละตอนอ่ะเพราะว่ามันนานมันเป็นชั่วโมงกว่าไปย้อนดูเสร็จปุ๊บเอ๊ะจำได้ไหมเพราะว่าเราหลับก่อนปรากฏว่าก็ไปย้อนดูใหม่ก็คือดูครึ่งหนึ่งของอันที่แล้วแล้วไปดูใหม่เพื่อที่ให้จำได้แล้วก็ไปดูอีกตอนหนึ่งก็คือกับการว่านั่งไล่ดูของเก่าไปนิดนึงแล้วก็ของใหม่ของประมาณนี้นะมันมีหลายตอนนะแล้วก็ มีน้องเขาแนะนำ แคปมาให้ดูหน้ากล่องของ เอช จี อ่ะยูนิคอนอ่ะมีเยอะแค่ไหนโหโคตรเยอะเลยแบบประมาณ สามสิบสี่สิบ กล่องได้แล้วมั้งนะก็เลย โอ้โหอีกนานเลยกว่าจะครบนะแต่คือว่ามันไม่น่าจะครบยากเพราะว่าบางตัวมันน่าจะแบบนานแล้วอะไรเงี้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เฮียคิดว่าจะไปเดอะกันดั้มเบดเว้ยไปดูตู้นั้นน่ะที่เป็นยูนิคอนน่ะ ภาคของยูนิคอนเนี่ยว่ามันมีอะไรแค่ไหนแล้วไปดูว่าตัวไหนที่เรายังไม่มีเราจะจัดมานะเดี๋ยวคืนนี้จะกลับไปดูว่าตัวไหนเฮียเคยรีวิวไปแล้วบ้าง แต่คือถ้าเกิดมีโอกาส ก็อยากจะซื้อเก็บทั้งหมดนะครับผมนี่ก็มีอันนี้มียูนิคอน เป็น Perfect Grade ล่าสุดบัญชีนะเฮียยังไม่ได้รีวิวเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนะฮะก็เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะคือตอนนี้ ม้า Perfect Grade เฮียมีอยู่ประมาณห้าหกตัวเองนะครับผมแต่คือว่าตัวแพงๆคงจะไม่มีนะครับไม่มีปัญญานะเอาเป็นว่าวันนี้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะ เฮียมีธุระอีกหลายอย่างเลยวันนี้ยังไม่ได้ทำก็เลยต้อง ไม่ได้มีคลิปอะไรมากมายรีวิวไอ้ตัวตะไบ GodHand ไปแล้วก็ก็ก็ดีนะคือจริงๆแล้วมันก็ แต่แล้วแต่เราอะถ้าเกิดแบบเราชอบแบรนด์แล้วชอบความเป็นมาตรฐานก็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 ลองได้นะครับผมนะฮะนะ ยิ่งตอนนี้ยิ่งอินยูนิคอนเอาโอเควันนี้ไม่มีอะไรครับผม vlog ง่ายๆธรรมดานะฮะเจอกันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวพาไปกันดั้มเบส คาดว่านะครับผมโอเควันนี้ไปดีกว่าบ๊ายบายสวัสดีครับ